สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Pick A Deck หรือว่าการเลือกกองไพ่นั่นเองนะ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 14 แล้ว ในหัวข้อ คนที่จะขอดูแลหัวใจคุณด้วยรักแสนหวานนะ ผู้อ่านจะมีกองไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะ ปิดตาทำใจผ่อนคลายสบายๆนะคะ เปิดตาขึ้นมานะกองไพ่กองไหนหรือสัญลักษณ์รูปหมวกนะคะ ของกองไพ่กองไหนที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจคุณนะคะ ขอให้เลือกกองไพ่กองนั้นนะ แสดงว่ามีพลังงานบวกอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะ แล้วเราเข้าไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ มาดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนที่จะขอดูแลหัวใจคุณด้วยรักแสนหวานเลยนะ เขากับคุณนะคะน่าจะเป็นความรักใหม่นะคะ ที่มีสัญญาณการพูดคุยสื่อสารทางไกลเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่นะคะ จะมีการพูดคุยทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ ตัวเขาเองในชีวิตจะมีการ movement นะ movement คือมันมีอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาที่เคยพลิกเปลี่ยนมาก่อนนะ เหมือนพลิกสถานการณ์เลยนะคะ แล้วตัวเขาเองก็อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนสถานที่ย้ายที่อยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีสัญญาณว่าตัวเขาจะมีการ movement เกิดขึ้นนะคะ และมีการเริ่มสร้างความรักใหม่นะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณ เขาจะตั้งใจมากๆที่จะขอดูแลหัวใจคุณนะคะ แล้วตัวเขาเองยังมีสัญญาณของความ perfect ด้วยนะ หล่อสวยและรวยมากนะคะชีวิตเขาเนี่ยมีความลงตัวนะคะ มีความ perfect แล้ว เหลือแค่ความรักนะคะ ที่เขาต้องการหาคนที่จริงใจนั่นเองนะคะ เขาต้องการคนที่จริงจังมั่นใจนะ ตัวเขาจะดูแลคุณมากๆ แล้วก็ เขาจะแบบหวานแหววมากๆเลยนะ มีสัญญาณว่าคุณจะยอมเขาทุกเรื่องราวเลยนะคะ เพราะเขาจะ take care ดูแลคุณอย่างดีมากๆนะ มีสัญญาณการขอแต่งงานนะคะ แล้วก็มีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เมื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้ว เขาจะเริ่มจริงจังมั่นใจนะ สัญญาณสวยมากเลยค่ะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ พลังงาน Angel ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมี มุมมองหรือทัศนคติอะไรบางอย่างที่ดีมากๆเลย คือเขาสามารถที่จะมองการไกลหรือว่าในบางคนอาจจะมีเซนส์สัญญาณอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ผูกพันมากๆด้วย ตัวเขาเองมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของจิตใจอะไรประมาณอย่างนี้ คือเขาจะสัมผัสความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันละเอียดอ่อนแล้วก็มีความน่ารักอ่ะ คือเขาเป็นคนประณีตมากๆนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของเซนส์ต่างๆนะ และเขาจะเข้าใจทุกเหตุการณ์นะคะ เข้าใจเรื่องราวทุกๆอย่างเลย พลังดีมากเลยนะคะ จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คือมีความกล้าหาญแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ มีสัญญาณอะไรออกมาบ้างนะคะ เขาจะจริงจังแล้วก็จริงใจกับความรักครั้งนี้มาก เขาจะแสดงความรู้สึกที่เขามีกับคุณแบบที่เขาอยากทำอ่ะ คือเขาอยากจะแสดงออกความรักต่อคุณ เขาก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมานะคะ ด้วยความรู้สึกรักและจริงใจจริงๆนะ พลังดีๆเลยนะคะ มันเหมือนมีสัญญาณออกมาบอกว่าสำหรับพลังของตัวคุณเนี่ย คุณจะรู้จักเขาผ่านการแนะนำหรือผ่านรูปแบบของการกระตุ้นอะไรบางอย่างนะ คือต้องมีสถานการณ์หรือจะต้องมีคนแนะนำอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เพื่อที่คุณกับเขาจะได้รู้จักกันนั่นเองนะ มีสัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเหมือนมีพันธสัญญานะ เป็น promise นะคะ สัญญาณเหมือนกับเป็นคู่ที่ผูกพันกันมา ตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่าเป็นคู่ที่มีหัวใจผูกพันกันลึกซึ้งมากๆนะ และมีสัญญาณว่า ในความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตก็ได้นะ เช่นมีการยกย้ายถิ่นฐาน ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน ย้ายขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นลักษณะของการ movement นั่นเองนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 1 หรือเปล่านะคะ Romance Angel ออกมาบอกว่าขอให้คุณรักตัวเองมากๆเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพนะคะ การกินการนอนหุ่นการออกกำลังกายอะไรทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณดูแลตัวเองแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณการดึงดูด คือออร่าความสดใสเป็นเสน่ห์ของตัวคุณนะคะ จะเป็นที่ดึงดูดมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะดูแลหัวใจของคุณนะคะ มีสัญญาณ romantic feeling ด้วยก็คือว่าหวานมากๆ แสนหวานจริงๆนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาจะมีความหวานในชีวิตให้คุณมากๆเลยนะคะ มันมีสัญญาณออกมาบอกว่า คนคนนี้จะเข้ามาโดยที่คุณจะไม่รู้ล่วงหน้า คือมันเหมือนไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ พลังน่ารักมากเลยนะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรระหว่างคุณกับเขานะ สัญญาณออกมาบอกว่าเป็น Union of Heart ก็คือว่า เป็นหัวใจสองดวงที่กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ มีความหมายเหมือนพันธสัญญาเหมือนคู่ soulmate นะคะ เป็นเหมือนคู่ soulmate ที่ reunion คือกลับเข้ามาเจอกันนะคะ เป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ ระหว่างคุณกับเขามีสัญญาณคู่ชีวิตนะ สวยมากๆเลยนะคะ หัวใจสองดวงผสานรวมกันนั่นเองนะ Oracle บอกว่ายิ่งเราแสดงความรักออกไป เราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมามากมายนะคะ โดยที่ยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองนะ สัญญาณออกมาสวยมากนะคะ เป็นพลังบวกที่เมื่อเรามอบให้ใคร เราจะได้รับสิ่งนั้นเข้ามามากมาย เป็นความสบายใจ เป็นพลังบุญพลังบวกนั่นเองนะ พลังสวยมากเลยนะ ระหว่างคุณสองคนมีสัญญาณออกมาบอกว่า เป็นพลังของการ support ดูแลซึ่งกันและกัน คือมีการ take care ดูแลกันอย่างดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นอะไรที่เขามอบให้คุณ คุณมอบให้เขา มันเหมือนเป็นเสน่ห์เลย มันเป็นสีสันของความสัมพันธ์ที่สวยมากๆนะคะ ระหว่างคุณสองคน ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ มาดูสัญญาณของคนคนนั้นนะ คนที่จะขอดูแลหัวใจคุณนะคะ ด้วยรักแสนหวานเลยนะ มาดูพลังของเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องร้องว้าวก่อน <laughs> เพราะว่ามีสัญญาณของเนื้อคู่แล้วก็คู่รักเข้ามานะคะ กรี๊ดยาวๆเลยนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนมีสัญญาณการที่ได้รู้จักกันแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะ status ยังไม่ชัดเจนนะ เขามีการคิดนะคะว่าจะทำยังไงดีที่จะเปิดเผย status หรือว่าอยากขอขยับ status กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ พลังออกมาบอกว่าเมื่อเขารู้จักคุณแล้วนะ เขาจะรู้สึกผูกพันกับตัวคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเขาอยากจะ take care ดูแลคุณนะคะ อยากจะมอบถ้วยความรักให้คุณเนาะ ทำทุกอย่างให้คุณหลายๆเรื่องนะ แต่รอจังหวะเวลานะคะ มีสัญญาณว่าเขากำลังรอกระตุ้นความกล้าหาญของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จนะ ตัวเขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาอยากจะดูแลหัวใจคุณนะคะ เพราะมีสัญญาณว่า เขาอยากแต่งงานนะ มีสัญญาณการแต่งงานในอนาคตด้วยนะคะ เป็นสัญญาณการแต่งงาน การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังออกมาสวยมากนะ จะมีความมั่นคงตั้งใจขยันเข้มแข็งมากๆนะคะ ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สำเร็จนะ ผู้อ่านถามพลังงานจากเทวดานางฟ้าและบรรพบุรุษนะคะ ว่าคนคนนี้เขามีพลังอะไรบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ ออกมาบอกว่าตัวเขาเองนะคะ เขาจะมีการเคลียร์เรื่องราวอะไรหลายอย่างนะคะ ให้เสร็จสิ้นจบไปเรื่องเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะปลดปล่อยเรื่องราวแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะ เขาอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ เขาเชื่อในความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้นะคะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณนะ เขาจะรู้เลยว่าเขาจะต้องจัดการเรื่องราวในชีวิตให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วเขาอยากที่จะดูแลหัวใจคุณนั่นเองนะ ดังนั้นตัวเขาเองจะมีพลังของการที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่กับเนื้อคู่นั่นเองนะ มีสัญญาณน่ารักมากๆ สวยมากๆนะคะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังออกมาบอกว่าตัวเขานะจะเป็นคนที่ มีความสุข มีความสบายใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่เข้าใจเรื่องของชีวิตเรื่องของความรักนะ คือตัวคุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นมากๆนะคะ เขาอยู่กับคุณแล้วพลังจะสนับสนุนกันให้มีความสุข ความสบายใจ ความเชื่อใจ ความไว้วางใจอะไรประมาณนี้นะ พลังสวยมากเลยนะคะ ทีนี้พลังของความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคย คาดคิดมาก่อน หรือคุณไม่เคยรู้สึกหรือไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ เหมือนเปิดโลกใหม่ เหมือนมีชีวิตใหม่ที่ไบรท์มากๆเลยนะคะ เป็นพลังออกมาสวยมาก และมีความมูฟเมนต์สวยงามตามธรรมชาตินะคะ นั่นหมายถึงว่าเข้ากันได้ smooth ราบรื่นเป็นธรรมชาติอะไรประมาณอย่างนี้นะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่2หรือเปล่านะคะ มีสัญญาณการมั่นหมายกับคนคนนี้นะคะ คนที่เขาจะขอดูแลหัวใจคุณนะคะ แล้วก็เขาจะหวานแหววมากๆนั่นเองนะ ถ้ายังไม่ได้มั่นหมายนะคะ ก็จะเป็นสัญญาณการพัฒนาระดับของความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนมากๆนะคะ สัญญาณดีมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เขาดูแลหัวใจคุณใช่ไหม ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะติดกันมากๆเลยนะคะ หวานแหววมากนะ โรมันเอนเจลบอกว่า ความหวานครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ ขอให้ดูแลสุขภาพเวลา การจัดเวลาการคุยกัน การทำงานความรักอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณน่ารักมากเลยนะคะ และแองเจลยังออกมาบอกว่าการรอคอยครั้งนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าความรักหรือคนรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะนำความรักที่ยิ่งใหญ่มาให้คุณนะคะ คือเป็นพลังของเนื้อคู่นั่นเองนะ ว้าว ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 2 หรือเปล่านะคะ พลังงานออกมาบอกว่าขอให้คุณ action ก็คือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรหลายอย่างในชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ มีการแสดงออกถึงความรักนะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากได้ยินคำพูดจากคุณว่า I love you นะ ว้าว <laughs> เขาอยากได้ยินคำบอกรักจากคุณเหมือน เขาอาจจะรอคอยคำตอบหรืออะไรบางอย่างจากคุณอยู่ก็ได้นะคะ เขาอยากได้ยินคุณบอกรักเขานะคะ รอคอยคำตอบจากคุณที่จะรับรักเขาเช่นเดียวกันนะ พลังออกมาหวานมากเลยค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ สัญญาณของคนคนนั้น คนที่จะขอดูแลหัวใจคุณด้วยรักแสนหวานนะ มาดูพลังของเขากันดีกว่านะคะ ตัวคนคนนั้นนะ มีสัญญาณของคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เขากำลังรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะ เขาจะได้รับคำตอบและข่าวดีเรื่องของการเดินทางนะคะ เขามีสัญญาณของการเดินทางค่ะ คนคนนี้เขากำลังรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง แล้วเขาจะได้รับคำตอบและข่าวดีในการเดินทางนะ มีสัญญาณของการแต่งงาน มีสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรักใหม่ ชีวิตครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มีข่าวดีอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะ ตัวเขาเองกำลังรอจังหวะเวลาในการเติมเต็มถ้วยความรักนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ เขาแอบมีอารมณ์แบบหึงหวงนะ <laughs> เขาหวงคนรักของเขานะคะ คือเขาหวงคุณนั่นเองนะ ถ้ามีการคบคุยกันหรือเจอคนคนนี้เขาจะหวงคุณมากๆเลย <laughs> แล้วก็ เขามีความพร้อมในอนาคตนะ คือเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนั่นเองนะ มีสัญญาณว่าเขาพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะมีคุณในชีวิต เพราะเขาอยากจะดูแลหัวใจคุณ แล้วอยากดูแลคุณด้วยนะ <laughs> พลังออกมาดีๆเลยค่ะ เป็นการรอจังหวะเวลา เป็นการรอการวางแผนอนาคตนั่นเองนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของเขานะคะ จากเทวดานางฟ้าแล้วก็พลังของบรรพบุรุษนะคะ ออกมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาจะทำตามฝัน เขาจะทำตามความตั้งใจของเขาให้สำเร็จให้ได้ จะปลดปล่อยตัวเองเมื่อถึงจังหวะเวลาปุ๊บ เขาจะทำทุกอย่างอย่างที่เขาตั้งใจให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ด้วยพลังงานบวกด้วยนะ ตัวเขาเองมีพลังของการปกป้องดูแลด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบปกป้องดูแล take care นะคะ ชอบดูแลคนรัก แล้วเขาจะดูแลหัวใจคุณอย่างดีมากๆเลยนะคะ คือมีหัวใจที่มีพลังงานบวกของความรักเต็มที่เลยนะ พลังดีๆเลยค่ะ ผู้อ่านขอดูพลังงานจากปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนเป็นสายรุ้งที่สดใสหลังจากฝนหยุดตกอะไรประมาณนี้นะ คือฟ้าหลังฝนที่สวยงามมีสายรุ้งนะคะ เขาเหมือนเป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตเราอะไรอย่างนี้เลยนะ ตัวคุณเองจะมีมิติใหม่หรือว่าทัศนคติใหม่บางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์เมื่อเจอคนคนนี้นะ คุณจะเปลี่ยนความคิดอะไรหลายอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะว่าทำไมเราถึงเจอคนที่เขาแบบหวานแหววอยากดูแลเราขนาดนี้ <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้นะ คือเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะมองเห็นมุมมองใหม่ของความรักนั่นเองนะคะ และพลังของคุณกับเขาเป็นพลังของความรักเต็มมากเลย เห็นแล้วกรี๊ดยาวๆเลยนะคะ พลังเต็มดีมากๆนะคะ คุณสองคนมีความรักที่ผูกพันกันมากๆเลยค่ะ พลังงานจะเป็นพลังของความสุข ความสนุก ความสดใส ความรื่นเริง ความรื่นรมในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ มีสัญญาณการเลี้ยงฉลองเกิดขึ้น ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 หรือเปล่านะคะ Romance Angel ออกมาบอกว่า you deserve love นะ คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุดครั้งนี้นะคะ คนที่เขาจะขอดูแลหัวใจคุณด้วยรักที่แสนหวานเลยนะ และตัวคุณกับเขานะคะ จะ support ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งเรื่องของความรักหน้าที่การงานการเงินชีวิตอะไรอย่างนี้เลยนะ ตัวคุณเองมีสัญญาณว่าถ้าได้ใช้เวลาหวานร่วมกันกับเขาจะดีมากๆเลยนะคะ โลกนี้มีเราสองคนแบบหวานแหววมากๆนะคะ คุณก็จะได้พูดคุยกันมากขึ้น ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนั่นเองนะ พลังออกมาสวยมากนะคะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ Whisper of Love ออกมาบอกว่าขอให้คุณเชื่อว่าความรู้สึกของคุณในเรื่องราวของความรักนั้นเป็นความจริงนะคะ ไม่ได้เป็นภาพลวงตาอะไรใดๆนะ <laughs> ขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก แล้ว how you feel คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกอะไร และคุณรู้สึกยังไงนะ สิ่งนั้นมันเหมือนจะทำให้ตัวคุณเนี่ยยิ้มได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ หรือหัวใจคุณพองฟูขึ้นมานะคะ เต็มไปด้วยความรักนั่นเองนะคะ ขอให้พูดคุยกันด้วยภาษาแห่งความรักนะ นี้ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นพลัง miracle คือเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักในชีวิตคุณนะคะ และเป็นพลังของการปกป้องดูแลจากจักรวาลเทวดานางฟ้าด้วยนะ มีการเชื่อมโยงกับพลังงานบุญด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างคือของขวัญในชีวิตของคุณนั่นเอง ว้าว พลังดีมากเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ สวัสดีค่ะ